세상이 함께 미쳐. Everyone put your hands up and get your drinks up now. Put your hands up, put your
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
네가 나를 잊지 못하게 자꾸 네 앞에서 또 네 맘 자꾸 내가 흔들어 벗어날 수 없도록 네 입술을 또 훔치고 멀리 달아나버려.
เบรกที่ สี่ แล้วนะครับ กับ Seoul ดึกดึกนะฮะ ใครที่ยังไม่หลับนอนดึกนะครับ เปิด พี ไฟว์ ที วี เจอ Seoul ดึกดึกกับกระต๊อบที่นี่นะเลยนะครับอ่ะลิ้นพันกันตื่นเต้นมากนะครับ แต่อย่างอื่นก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเลยนะฮะ สปอนเซอร์จัดของรางวัลให้กับน้องฝนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก พี ไฟว์ Network นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น M Coffee Go Dairy Malt นะครับ รวมถึง Collagen Coffee นะฮะ ฉะนั้นใครที่อยากจะดื่มและดูดีนะครับ ดื่มไม่ถูกวิธีดื่ม พี ไฟว์ Network นั่นเองนะครับ อ่ะ เอาล่ะ มาถึงเบรกนี้นะฮะ เบรกสุดท้ายแล้วเราจะเปิดสายแบบฟรี ๆ เลย ไม่มีเกมให้นะฮะ แล้วก็ไม่มีของรางวัลให้ โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นั่นเองนะครับ มาคุยกันเล่น ๆขำๆนะ อ่ะ เอาล่ะ มาพูดถึงคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นของ Girl Generation นะครับในวันที่ สิบสอง กุมภานี้ น้อง ๆ คนไหนเนี่ยอยากจะบอกเลยนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกินความสามารถของเราเนี่ย รอเป็นแผ่น ดี วี ดี ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บเงินมาแล้วจะไปลุยให้เต็มที่ก็ซื้อเลยนะครับ เลือกลงทุนให้ถูกซื้อประสบการณ์ให้ชีวิต หลาย ๆ ครั้งคนคงแบบคิดว่าคอนเสิร์ตแบบนี้มันก็ธรรมดาคอนเสิร์ตธรรมดาหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะฮะว่า Girl Generation เนี่ยต๊อบไม่ได้พูดในฐานะที่ต๊อบเป็นโซวอนนะครับต๊อบเป็นกลางมากเป็นพิธีกรเนี่ยห้ามห้ามเอียงเอ็นแต่ว่าจะบอกว่าเคยดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาให้ดูในรายการ Seoul ดึกๆนะครับเป็นคลิปที่เขารวบรวมประมวลภาพที่ Girl Generation นั้นเขาไปทัวร์นะไม่ว่าจะเป็นทางยุโรป อิตาลีนะครับฝรั่งเศสหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา เชื่อไหมครับว่า เอเชียหัวดำๆอย่างอย่างอย่างน้องๆ เอส เอ็น เอส ดี เนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ยฝรั่งหัวทองทองนี่กรี๊ดแบบบางคนกรี๊ดหน้าแดงเหมือนเวลาเราเห็น คนกรี๊ดบิยอนเซ่กรี๊ดบริทนีย์สเปียร์อย่างนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่านี่แหละคือความพยายามที่คนเกาหลีเขาต้องการที่จะทำให้รู้ว่าเพลงของเขาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มาจากบ้านเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีคุณค่าสามารถซื้อวัฒนธรรมได้ด้วยนะฉะนั้นน้องๆคนไหนเนี่ยที่โตขึ้นไปและอยากจะเรียนพวกทางด้านสื่อสารมวลชนทำโทรทัศน์ทำ เอ็ม วี ทำอะไรอย่างนี้นะครับฝึกให้มากๆให้คุณภาพของเรานั้นดีและเท่ากับของเกาหลีให้ได้นะจ๊ะอ่ะแต่อย่างอื่นนะฮะถ้าเกิดเงินไม่มีก็อย่าเพิ่งไปหาเงินไปเล่นบอลแทงบอลอย่างนี้ไม่เอาไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าถ้าเรามีเงินเราก็ไปไม่มีเงินแล้วก็นอนดูอยู่กับบ้านเดี๋ยวก็มีซีดีแผ่นผีมาไม่ได้ต้องซื้อแผ่นจริงเท่านั้นนะครับอ่ะศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ ตอนนี้ยังไม่มีสายนะฮะรอได้รวมถึงใครอยากจะมารายงานตัวอยู่เป็นเพื่อนต๊อปก็ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า นะครับ เอส เอ็ม เอส สองเหล่านะอ่ะ พูดถึงครั้งหน้าเนี่ยมาใบ้นิดนึงเดี๋ยวเราจะให้โหวตก็ได้ เอส เอ็ม เอส ส่งมาเล่นๆขำๆว่าอยากได้สองอันนี้อยากได้อันไหนก่อนเออบอกหรือเปล่าสมมุติว่าโหวตมาแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าดูไว้ก่อน เพราะไม่มีอะไรให้ทำนะครับโหวตกันมาได้เลยแล้วเราแจกจริงๆไม่เชื่อเดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยคนบอกเฮ้ยพี่กระต๊อบโซดึกโม้หรือเปล่าไม่ได้ให้หรือเปล่าเดี๋ยวสายหน้าครั้งหน้าอาทิตย์หน้าโทรหาฝนเลยว่าได้ของหรือเปล่านะครับแต่เราแจกจริงๆนะฮะแล้วของเรานั้นถูกต้องตามกฎหมายมีลิขสิทธิ์คุ้มครองด้วยไม่ได้ไปซื้อแบบอะไรไก่กามานะฮะอย่างที่บอกก็คือของของเกาหลีนั้นเขาจะพรีเมียมเน้นคุณภาพไม่มีของปลอมหลุดออกมาอย่างแน่นอนนะครับอ่ะอะไรเนี่ยขอเพลง I will be there ของ Boyfriend ค่ะนี่ใช่ไหมวงนี้ใช่ไหมฮะนี่เลยนะฮะ อ่า Boyfriend น่ารักหล่อ ทุกคนดูดีหมดเลยนะครับมีอะไรอีก เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า นี่แจกก็แจกเหมือนกันนะครับนี้น่าจะเป็นแบบรวบรวมทั้งคอนเสิร์ตทั้ง เอ็ม วี นะฮะทั้งเพลงแล้วก็รวมถึง photobook ด้วยนะฮะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเกาหลีเนี่ยไปยากไหมถ้าอยากไปเกาหลีเนี่ยทำยังไงนะฮะสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยพอจะเก็บเงินได้แล้วเชื่อไหมครับว่าไปเกาหลีเนี่ยมีงบประมาณอยู่ประมาณแค่ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเนี่ยเราก็ไปเที่ยวแบบสนุกๆได้แล้วแต่ว่าเราต้องทำ survey แล้วก็ทำสำรวจมาก่อนว่าที่เกาหลีตรงไหนมีที่พักที่ถูกรู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยค่าที่พักเขาจะแพงใช่ไหมครับค่อนข้างจะแพงเวลาเขาจะไปทำอะไรเนี่ยศัลยกงศัลยกรรมเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไปแพงค่าที่พักค่าพักฟื้นมากกว่านะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีมีหลายๆอย่างให้ไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอที่เขาใช้ถ่ายหนังรวมถึงที่ท็อปอยากไปมากๆเลยนะฮะก็คือทัวร์ทัวร์เหมือนทัวร์สตูดิโอถ่ายงานของเขาเนี่ยอยากไปมากๆเลยอยากไปดูนวัตกรรมของเกาหลีนะฮะว่าจะดีแค่ไหนนะครับพี่ท็อปอยากดู เอ็ม วี My Boy จัดให้ป่ะ โอ้ My Boy แค่นี้ครับเต้นเดี๋ยวไปดูของจริงนะฮะเดี๋ยวเปิดให้นะอ่ะอยากได้ของรางวัลของวงบีสค่ะนะครับเปิดเพลงไปให้แล้วนะฮะของรางวัลของวงวีสเดี๋ยวรอก่อนมีแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวเราแจกกันแน่ๆเลยนะครับมีอีกไหม เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า เก้า คุยเรื่องอื่นก็ได้โหน่งโซวอนฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่กระต๊อบ ไม่ใช่โหน่งนี้ใช่ไหม นี่หน่อง ไม่มีโอเคครับโหน่งฝากเนื้อฝากตัวฮะต้องพูดอะไรนะครับเวลาเวลารับรับ ซางฮิโอพูดได้แค่นี้นะครับเบลสาวก เอส เจ ค่ะอ๋อ เอส เจ นี่ก็เป็นของซูเปอร์จูเนียร์ใช่ไหมครับรายงานตัวค่ะฝากตัวด้วยคนนะฮะจะมีอะไรแปลกๆมาอีกไหม โบโบเอฟ F นี่เป็นของ เอส เจ ใช่ไหมครับพี่กระต๊อบน่ารักมาก ดีใจอ่ะ ชอบมากเลยรู้ไหมครับการจัดรายการแล้วมี เอส เอส มาเยือนยอห่อหมกเนี่ย มันทำให้เรามีชีวิตอยู่ไปได้อีกอาทิตย์นึงเลยนะครับ ทำไมฮะคนหน้าตาอย่างผมเนี่ยเดินอยู่ข้างนอกอ่ะจะมีใครสักกี่คนเดินมาชมฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องสนองตัณหาตัวเองโดยการเข้ามาจัดรายการนี่บอกกับพี่โปรดิวเซอร์บอกพี่ผมขอจัดฟรีอวยเยอะๆขอให้น้องๆส่งมาอวยผมเยอะๆพอแค่นั้นไม่ต้องการอะไรแล้วฉะนั้นส่งมาไม่ต้องอวยก็ได้ด่าก็ได้นะครับอ๋อนี่โฟเนียของโฟมินิตนะฮะจากฟ้าอ่างทองนะครับสวัสดีด้วยรายงานตัวมาได้เลยหรืออยากจะโทรคุยก็ที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่นะครับตอนนี้มีสายไหมครับ ยังไม่มีโทรเองก็ได้ พูดเล่นนะครับอ่ะ เอาล่ะส่วนหลายๆคน request มานะครับบอกว่าพี่ต๊อบแล้วรายการเนี่ยมีเฉพาะวันพุธเหรอคะอ่าไม่แน่นะครับถ้าน้องๆดูแล้วก็ชอบรายการ Seoul ดึกๆของเราเนี่ยแล้วเรตติ้งดีนะครับกระแสตอบรับดีร่วมสนุกกับเราบ่อยๆนะฮะแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่วันพุธอย่างเดียวเผลอๆนะมีพุธแล้วก็ยันไปวันพฤหัสเลยนะฮะเป็นรายการยาวนะครับตั้งแต่สองทุ่มจนถึงแปดโมงเช้าโดย โดยดีเจคนเดียวซึ่งตอนนั้นตอนนี้กำลังตกลงกับโปรดิวเซอร์อยู่ว่าเขาจะให้เงินกี่บาทเพราะทำงานสิบสองชั่วโมงเนี่ยไม่เคยทำนะฮะนี่แค่ยืนพูดแบบไม่มีสคริปต์ประมาณเกือบสิบนาทีนี้ก็ตื่นตื่นงงงเหมือนกันนะฉะนั้นโทรมาคุยกับพี่หน่อยศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่นะครับเขาบอกอยากให้มีรายการทุกคืนเลยจากเอลำปางโปรดิวเซอร์ว่าไงครับ เขาบอกได้ ได้นะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย มีอันเดียวยังอยู่ที่อันเดิมนะครับเฮ้ย เอางี้ดีกว่าใครโทรมาต้องมีของล่อใช่ไหมศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่โทรมา เดี๋ยวพี่ให้ เดี๋ยวค่อยบอกว่าให้อะไร มีไหมฮะ น้องมิลค์ น้องมิลค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมิลค์โอ้โหนี่นอนยังเนี่ยเสียงเหมือนง่วงเลย
อ๋อ ยังไม่นอนค่ะ
ยังไม่นอนมิลค์อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิหุยอยากไปเที่ยวชัยภูมิชัยภูมิอากาศหนาวไหมช่วงนี้หรือร้อนแล้ว
อ๋อ ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอยู่
ฝน เออแปลกนะฝนตกแล้วตอนนี้มิวเรียนหรือว่าทำงานแล้วครับ
อ๋อ ไม่อยู่มสามอะค่ะกำลังเรียนอยู่ค่ะ
อยู่มสามแล้วใช่ไหมแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นแฟนคลับใครหรือเปล่าเป็นโซวอนหรือเป็นแบล็กแจ็คหรือเป็นเอสเจ
อ๋อ หนูเป็นแฟนเอ่อสาวกของบอยเฟนค่ะ
อ๋อบอยเฟนนี่เขามีมีฉายาของเขาไหมเหมือนเหมือนพวกอ่าแบล็กแจ็คโซวอนอย่างนี้ไหมฮะ
อ๋อ ยังไม่ได้มีค่ะ
ยังไม่มีตั้งให้ใช่ไหมครับเรียกอะไรดีล่ะหกหน่อแล้วกัน
อะไรนะคะ
หกหน่อ
หก
เออเพราะมันมีหกคนใช่ไหมก็เป็นหน่อหน่อทุกคนตัวเท่ากันหมดเลย
อะไรเนี่ย
ดีไหมฮะชอบใครเป็นพิเศษไหมครับในวงบอยเฟนเนี่ย
อ๋อ หนูเอ่อชอบใครเหรอคะ
ครับ
ก็อืม
รักทุกคนว่างั้น
เออก็มีสามคนนะคะที่ชอบ
แต่จำชื่อไม่ได้
จำได้ค่ะ
ชื่ออะไรบ้างจ๊ะ
เอ่อกวางมินฝาแฝดกวางมินกับยองมินแล้วก็มินวูค่ะ
โอ้เก่งมากนี่กดชักโครกใส่เขาทำไมตบมือให้เขาสินี่แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยแล้ววันนี้อยากฟังเพลงของบอยเฟนไหมครับ
อยากค่ะฟังทุกวัน
เพลงอะไรดีจ๊ะ อะไรนะฮะ
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
เออขอ ขอเพลง Don't Touch My Girl ก็แล้วกันค่ะ
โอเคนะครับ จัดให้นะฮะพี่ต๊อบจัดให้เอาล่ะวันนี้น้องมิวนะฮะก็รีบนอนเดี๋ยวฟังเพลงแล้วรีบนอนเลยนะครับ
เดี๋ยวค่ะพี่
อะไรครับน้อง
ของของของขวัญว่าที่ว่าจะให้หนูอะเบอร์แรกอะอะไรสายแรกนะคะ
นี่ไงเพลง
ฮะ
ให้
ให้เพลงเหรอคะ
ครั้งหน้าเล่นเกมพอดีของพี่หมดแล้ว
คะโอ้ยหนูอยากได้มากเลยเนี่ย
นี่ไงก็เดี๋ยวแจก boyfriend นะ
นะคะ
ใช่แต่ครั้งหน้านะ
เดี๋ยวหนู ค่ะค่ะ
โอเคนะครับน้องมิวเดี๋ยวรอฟังเพลงไปก่อน
หนูจะหนูจะโทรไปได้
อะไรนะจ๊ะ
Okay.
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค นี่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มี sound ให้นี่น้องไม่ไปจริงๆนะครับอ่ะอีกสายหนึ่งครับน้องเบิร์ดเบิร์ดสวัสดีครับเบิร์ด
สวัสดีครับ
เบิร์ดอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ไหนนะฮะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเป็นไงร้อยเอ็ดวันนี้ฝนตกเหมือนชัยภูมิเปล่า
ไม่ตกครับ หนาว
ไม่ตกอ่ะนี่เป็นแฟนคลับใครโทรมารายงานตัวเนี่ย
เอสเจครับ
อ่า F ใช่ไหม
เอสเจเกิล
อ๋อ เอส เจ ใช่ไหมครับอ่ะแล้วปกติเนี่ยเต้น cover ไหมครับเคยเห็นเขาเขาเต้น cover กันใช่ไหมฮะเบิร์ด
ครับ
แล้วเบิร์ดเต้นไหมฮะ
ก็พยายามครับ แต่ทำไม่ได้ครับ
เต้น อ๋อเต้นเต้นเหมือนพี่ไหมแบบเต้นพยายามเต้นแต่ก็ไม่เกิดสักทีดูน่าเกลียดด้วยซ้ำ
ผมยังไม่เคยเห็นพี่เต้นเลย
ดูปะล่ะ เอาเปล่า
กล้าไหมนะครับ
อย่าเลยใช่ไหมทำไมอะพี่มันเลวร้ายตรงไหนเหรอพี่พี่อยากทราบโอเคไม่เป็นไรอยากฟังเพลงใครครับเบิร์ด
ฟังเพลงเกิร์ลเจนครับ
เกิร์ลเจนเอาเพลงใครดีฮะ เพลงอะไรดีครับ
เพลงฮูดครับ
ฮูด เนี่ยเหรอ โอเคฮะนั้นเดี๋ยวจัดให้เบิร์ดเดี๋ยวเพิ่งรีบนอนนะ
ครับไม่นอน ไม่
อะไรนะเบิร์ด
ไม่นอนเร็วอยู่แล้ว
โอเคครับโอเควันนี้ขอบคุณเบิร์ดมากครับเดี๋ยวคุยกันใหม่นะจ๊ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับแหม ทำไมอะเวลาเรา request เราจะทำอะไรดีๆให้คนจะต้องปฏิเสธเราหรือว่าเราจะต้องไปเกาหลีทำหน้าให้เหมือนใครดีกาอินกาอินมันเป็นชะนีนี่ต้องเป็นใครดีอ่ะอ๋อ ทำไมต้องเป็นซีวอนอย่างนี้ใช่ไหม ต้องหน้าแบบซีวอนถึงจะแบบทำอะไรก็ฮาตดก็หัวเราะกรี๊ดเช็ดเหงื่อก็กรี๊ดบางทีเราก็อยากมีอารมณ์เป็นซูเปอร์สตาร์บ้างนะครับแต่ว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมที่ทำมานะฮะได้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอ่ะสี่สองสองหนึ่งห้าเก้านะครับส่งมา เอส เอ็ม เอส ของเรานะกับ Seoul ดึกๆใครยังไม่นอนนอนดึกก็เปิดมา พี ไฟว์ ที วี เจอเราแน่นอนนะครับทุกวันพุธสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเอาเป็นว่าใครถ้าเกิดอยากจะ โทรมาฝากข้อมูลฝากเพลงนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวรอติดตามเราจะมี Facebook ของรายการแน่นอนนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวันแรกผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแต่ครั้งหน้ารับรองว่ามันเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ลาไปด้วยเพลงเกาหลีครับแต่อย่างก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณคุณภาวะโตกับคุณะผู้อำนวยการสถานีแล้วก็อาหารเสริมเพื่อสุขภาพจาก พี ไฟว์ Network นะครับเจอกันใหม่วันพุธหน้าครับกับ Seoul ดึกๆสองทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้ อยากมีชื่อภาษาเกาหลีมั้งอ่ะ ชื่ออะไรดีอ่ะฮยอนฮยอนกรึงแล้วกันฮยอนกรึงต้องลาไปแล้วนะครึงครึงฮยอนกรึงลาแล้วสลังเฮโย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์